ปากแตกแล้วต้องเหงือกข้างบนด้วย
โอ้ยปากแตกอะหรือเปล่าเจ็บฟันไหม ไม่เจ็บเช็ดเช็ดเลือดไปเช็ดเลือด
แล้วจะเหงือกแบบ กระจุยแบบป๊า
เกตเกต
ไป เลือดไหล
กายเลือดไหลเหรอทำไมอะ ฮะ ทำไมอะ
ทั้งฟันทั้งปาก
ทั้งฟันทั้งปากเลยเหรอไหนดูซิเป็นไร ไหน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 
อ๋อ
ไหนหันมาดูซิเป็นไงเข้ามาตรงนี้ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน
เหงือก
ไอเป็นอะไรครับเป็นไง
ปากแตกแล้วต้องเหงือกข้างบนด้วย
โอ้ยปากแตกอะ โอ้ย ฟันหรือเปล่าเจ็บฟันไหม ไม่เจ็บเช็ดเช็ดเลือดไปเช็ดเลือด
แล้วจะเหงือกแบบ กระจุยแบบป๊า
เดี๋ยวนะกายเล่าให้ฟังก่อนมันเป็นยังไง เฮ้ยเนี่ยเหมือนฟันนะ
ฟันเหงือกเนี่ยไงเหงือกเป็นแผลเนี่ยเห็นปะ
อะไรลงเล่ามาดีๆเร็วจะได้ช่วย
เหงือกฉีก
ฮะ พักก่อนไปมาเช็ดตัวไป อะไรขึ้นไหนเล่าให้ฟังก่อนสิ ถอยหลังยังไงลงมา
ไม่ได้ถอยหลัง
ฮะ
ตกสไลเดอร์
ตกสไลเดอร์
เล่นยังไงตกไง
ตกทำไมสไลเดอร์มันเตี้ยๆเองนะลูก
ฮะ
มันต้องหนูต้องเล่นแผงๆสิถึงตกลงมาฮะสไลเดอร์ไม่น่ามีอันตรายอะไรมากมาย
ริมฝีปากได้เปล่าแอนหรือว่าแค่แค่เหงือก
ริมฝีปากถลอกถลอก เหมือนก็ เขาเรียกว่าไงอ่ะมันไม่ได้แตกฉีกอ่ะแตกแบบเหมือนรอยถากๆอะไรประมาณเนี้ย
ฟันฟันดีไหมโยกฟันดูดิ
อาปาก
แข็งแรงอยู่ไหม
โยกนิดนึง
ฟันโยกเลยเหรอ
อาปากเลย ข้างซ้ายไม่โยก เออข้างเนี้ยโยกข้างที่เลือดไหล
แสดงว่าฟันลงใช่ไหมกายบอกมาสิ
แล้วฟันคงไปเฉาะปากอ่ะ คือ คือคงโดนตรงเนี้ยหลัก
อ๋อ
แต่ฟันมันเฉาะปากข้างล่างพอดีมันก็เลยทำให้ริมฝีปากล่างเลือดไหลด้วย แต่คือเลือดไหลออกเหงือกอ่ะ
ทำไงอ่ะ แต่อย่างนี้ไม่ต้องหาหมอหรอกมั้ง
ไม่ต้องหาหมอเดี๋ยวมันก็หายเพราะเดี๋ยวฟันเดี๋ยวสักพักก็หลุดแล้วเหมือนกันฟัน
เดี๋ยวหายเอง อ๋อ
ฟันบนได้อายุอ่ะ
ขี้เกียจถอนฟันใช่ไหมให้มันหลุดเองใช่ไหมฮะ <laughs> เจ็บไหมครับไหนบอกก่อน
ไปไปบ้วนปากแล้วทิ้งลง เจ็บไหม
ฟันโยกไหม
ฟันโยกดูดูยังไงนั่นคือคืน
อะไรทำไม น้องเจ็บอ่ะไก่ทำใช่ไหม หนูทำได้ไหม
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำอะไรแล้วน้องเจ็บได้ไงอ่ะ
เอาหน้าที่ลงจากสไลเดอร์ดิ
เอาหน้าทิ่มลงเหรอ เอาหน้าลงมา
ก็แบบเอา เท่าไหร่แล้วแบบฟันถอดสไลเดอร์
ฟันเฉาะไปที่นี่เหรอ
มั้ง
อ๋อ จริงหรือเปล่า
ผิดเองเอาหน้าลง
จริงอ่าแต่ไม่ร้องไห้ก็เก่งแล้ว
เด็กๆต้องระวังนะ
หนูไม่ได้เอานั่นลง
แล้วหนูทำอะไร
หนูนั่งลงมา
นั่งเอางง
อ่ะ
นั่งลง
ต้องระวังนะวันหลังเล่นน่ะเข้าใจเปล่า
อ่ะไปบ้วนปากแล้วบ้วนลงต้นไม้ไป
อ่า ไม่ร้องไห้ก็เก่งแล้วอืมดีมันไม่ใช่ฟันแท้
ได้
ฟันแท้จะมีปัญหานี่ฟันน้ำนม มาม้าเป็นไงฮะ
เรื่องเล็กๆเด็กๆจิ๊บจิ๊บ
เหรอ
มันเป็นเรื่องนิดๆของเด็กผู้ชายมันก็ต้องมีเจ็บตัวกันบ้าง ธรรมดาธรรมดา
<laughs> ธรรมดาธรรมดาบ้วนปากสตรอง
ป๊าป๊าหนูคิดว่ากายได้หล่อเป็นปีแน่
อะ
กายได้หล่อเป็นปีแน่ป๊า
หล่อเป็นปีอะไรเลยยังไม่หลุด ไม่ใช่เกสนะหล่อเป็นปีอะ
ก็ฟันมันโยกตอนนี้ไงป๊าป๊า
ยังยังไม่โยกแค่แค่นิดหน่อย อ่า อ่ะ ก็ถือว่า ฟาดเคราะห์ไปนะ
ไม่มีน้ำตาลูกผู้ชายให้เห็นแปลว่ายัง
ใช่ละ อ่ะไปเล่นต่อได้ bye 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 แล้วไปเล่นต่อไป อ่าไม่ไหวแล้วนั่งพักไหมเฮ้ยไปเล่นได้อีกอ่ะ <laughs> อ่ะ bye bye หน่อยเร็ว
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย